คนที่มีมิจฉาทิฏฐิก็จะวิ่งไปบนไปบวงสวงไปสะดอกเคราะห์ไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสดาของเราในพุทธศาสนาปฏิเสธการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีมาตั้งแต่ในครั้งพุทธกาลแล้ว ปัจจุบันก็ยังจะมีะจุดทูบสามดอกห้าดอก9ดอกสิเป็น10ดอกทูบเทียนแพรหัวหมูใบสีสารพัดอยา่างและเราก็อ้อนวอนขอให้เราสำเร็จขอให้เราล่ำรวยขอให้เราหายโรคหายภายัยขอให้เราได้ยศตำแหน่งนเราก็ปรารถนาขอสารพัดอยา่าง โยมให้ทราบไว้นะว่าศาสดาในพุทธศาสนาคือพระพุทธเจ้านั้นปฏิเสธสมณพราหมณ์เหล่าอื่นนะเขามาบอกพระเจ้าว่าตรงนี้สำเร็จพระพุทธเจ้าบอกว่าพราหมนะถ้าการอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยมันสำเร็จจริงใครเล่าในโลกนี้จะเสื่อมจากอะไรได้ โยมทุกคนในศาลานี้อ้อนวอนเป็นกันทุกคนอะ,อะไรศักดิ์สิทธิ์จริงไปอ้อนวอนกันทั้งหมดแล้วสำเร็จทุกคนไหมอย่างนี้ทุกคนก็รวยเท่ากันหมดเลยขอคนละสิบล้านนะทุกคนมีสิบล้านหมดเลยไม่มีใครจนนะแต่ทำไมยังมีคนจนคนรวยคนพิการคนตระกูลสูงคนตระกูลต่ำมันเกิดเพราะอะไร โยมให้ทราบไว้นะพระศาสดาของเราจัดว่าเป็นเพราะกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุจริตหรือทุจลิต